นะคะ น้องฟ้าไปเมาส์มอยให้ฟังไปโฆษณาให้ฟังแต่มาดามบอกอืมฉันไม่สนใจหรอกไม่ แล้วน้องฟ้ารู้สึกว่ามาดามอ่ะเขาต้องไปได้ไกลกว่านี้
มา
เพราะเขาเป็นคนโชคดี ถ้าเขาได้ปลดล็อกนะเขาจะต้องปังกว่านี้ น้องฟ้าเนี่ยก็ดันทุลังนะคะ พูดจนให้มาดามมาให้ได้นะคะ เพราะมาดามไม่เชื่อน้องฟ้าเพราะบารมีน้องฟ้าไม่ถึง ไม่ถึงมาดามนะคะ
อืมอืม
ใช่ค่ะเพราะ
มาดามพูดหน่อยดิขำ
เพราะตอนแรกเราไม่เชื่อจริงๆนะคะแต่ว่า
อ่าไม่เชื่อจริงๆใช่ไหมคะ
เขาไปตื้อแบบว่าไปนอนเฝ้าเลยนะ
ว่ามันจะดียังไงใช่ไหมใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ใช่ไปนอนเฝ้าตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไปนวดให้เป็นสามสี่ชั่วโมง
อ่ะ เออ
เพื่อจะ
เออ
ทำเถอะทำเถอะแล้วก็ไม่สนใจ เสร็จแล้วเหรอพี่นามันดีนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเขาพูดแบบยกแม่น้ำทุกสายเข้ามาพูดแล้วก็นอนนวดไปนวดนวดสามชั่วโมงนอน
เออ
นวดตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืนอะ
เออ
นวดแล้วก็จนโอนตังตอนนั้นนะคะ ไปดูไปดูน้องก็ได้ว่าโอนตังกี่เรื่อง
เออ แล้วน้องไม่ได้ค่าคอมใดๆนะ
ไม่ค่ะโอน
น้องไม่ได้ค่าคอมใดๆนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ซื้อคอร์สให้นางคอร์สหนึ่ง
เออ นะคะ
ทั้งหมดสี่
เออ
ตัวเองสามแล้วก็น้องคนหนึ่งนะคะ
นะ เออซื้อซื้อให้หมดเลย
อันนี้ไม่ได้เรียกว่ากล่อมวาสนานะกล่อมทั้งตัว
กล่อมกล่อมทั้งตัวแต่ว่าวันนี้รู้สึกดีมากนะคะ
แล้ว ไม่ใช่ปกติมาดามว่าไม่ได้เอาง่ายๆมาดามจะมาทำไมหมดเออ
ไม่ไม่ยุ่งมากเลยไม่ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ
งานเยอะเพราะมีรีสอร์ทนะคะอยู่ที่สมุยใช่ไหมคะมาดามก็งานเยอะมาก
แล้วก็
แล้วมาดามเป็นคนขยันมากนะคะ
ทำงานไม่หยุดเลย
แล้วก็เอาเบอร์
เออนะคะ
ตัวดำปิดปี
ไว้เผื่อไปพักฟรี
แล้ววันนี้ทำไมถึงเดินทางมาคนเดียวได้เลย
มาคนเดียวเพราะว่าอยากมาใจมันอยากมาแล้วก็มาเจอครูเอ
เออ
แล้วก็มาเจอ แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วแล้วมีความสุขที่ได้เรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้แชร์แชร์เอ่อคน
อืม อื ม อืมอืม
อยากพัฒนาตัวเองไปอีก
ทุกคนที่ว่าพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็อยากเดินทางให้ถูกไม่อยากโดนใครหลอกหรือว่าอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อยากจะทำเองกำหนดชีวิตตัวเองเนาะ
แสดงว่ามีคนบอกว่าจะถูกหลอกหรือเปล่าใช่ไหมก่อนมาเนี่ย
ถูกหลอกมาทั้งชีวิตเลยค่ะจนจริง
อ๋อเหรอโห
ๆ ถูกหลอกมาทั้งชีวิต
อืม
จริง ๆ ค่ะ
อืม
ทั้งชีวิตเลย หนูหนูเคยดูดูดวงนะคะ ตั้งแต่แสนห้าแสนก็โดนมาแล้วหกหมื่นก็โดนห้าหมื่นก็โดน โดนมาตลอดแต่ว่าไม่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็
เออดูแดดูดูดวงเจ๊ทำบุญหลักล้านนี่ทำดูดวงหลักล้านจ้า
แล้วก็จริงๆจน ดูดวงดูมาทุกรูปแบบเลยจริง ๆค่ะ
ไม่ดูดวงเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ไม่เป็นไร
แล้วก็เหตุการณ์เมื่อวานเนี้ยทำให้รู้เลยว่า ตรงเนี้ยมีค่ามากเลยอะค่ะ
ใช่
อยากให้ทุกคน
อืม
ใช่
มานะ เพราะว่า
ใช่
มีค่ามากจริง ๆ ถ้ามาแล้วแบบได้รับ
ใช่ คอร์สหลักพันได้รับหลักล้านอ่า
ถูกค่ะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมปลุกเข้าไปปลุกเข้าไปนี่ปลุกยักษ์ปลุกยักษ์ให้ตื่นปลุกยักษ์ในตัว
ค่ะ ปลุกปลุก
เอาง่ายๆง่ายๆ
ใคร
ดีใจมากค่ะ
คนโชคดีระดับเนี้ยอยากจะเรียนไหมถามจริงถ้าเป็นหนูอะมีบ้านสี่สิบล้านแล้วเนี่ย สามีน่ะรักมาก แม้ท่านด่า ด่าสามี สามียังบอกว่าน่ารักค่ะ
จ จริงๆนะ
ถูกไหม
ไม่ไม่ใช่คนสวยนะแต่ว่า
เออ
เราแบบ
แล้วก็มีงานมีงานทำแบบว่าชีวิตทั้งทั้งทั้งชีวิตนี่คือไม่ไม่
อยู่ด้วยใจเนาะ
สบาย
ไม่ไม่ตกงานแล้วก็ไม่
ไม่ไม่ ค่ะ
อดไม่อดตายแล้วอ่ะ คุณคิดว่าเขาจะมาเรียนทำไมคะ
โควิด
เขาต้องการพัฒนาตัวเองไง
ใช่ค่ะอยากจะอยากจะ
อ่าเขาก็เลยต้องอยากเรียนตลอดเวลาแหละ
ใช่มีความสุขอยากจะช่วยเหลือพี่น้อง
พอเราเจอจุดที่มันคลิกเราถึง
คุณรู้ไหม
ลูก
จะหยุดไง
อันนี้บอกเลยว่าตอนที่เอ๋เปิดคลาสเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าคนที่จะมาเรียนคือช่างสักคิ้วนะคะแต่คนที่เป็นช่างสักคิ้วกลับมาเรียนเอ๋น้อยมาก
อืม
มีแต่คนเป็นเศรษฐีค่ะที่มาเรียน จริง
ใช่เพราะเขาอยากพัฒนาตัวเองไง
เออภรรยาคุณหมอมีแบบโรงแรม 800 ล้านนะคะ เออมาดามหลาย ๆ มาดามก็มาเรียนนะคะครูบอกเลยว่าครูงงงวยมากเลยกับเออสิ่งแรกที่ครูตั้งใจว่าครูจะสอนช่างสักคิ้วเพราะช่างสักคิ้วสอนง่ายใช่ไหมคะไม่ต้องมาสอนสักลายมือแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เขาสักเป็นไปแล้ว
แต่ขอโทษนะคะ มีแต่คนรวยๆมาเรียนค่ะ มูเตลูนี่มันเหมาะกับคนรวย
สาธุรวยทั้งคลาสเลยสาธุ
จริงนะคะครู
อยากให้มานะคะอยากให้มาจริงถ้าใคร
นี่เคยไปสักลายมือมาแล้วนะคะ เป็นหมื่น
ใช่ค่ะ
นะคะ สักลายมือเป็นหมื่น
จากจากเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็บวกอีกสองพันแล้วก็เติมครั้งละสองพัน
อืม อืมนะคะ
เติมไปเจ็ดครั้ง
ทำไปเจ็ดครั้งโอ
ก็ไม่ได้มีอะไรเลยจ้ริงๆนะไม่ได้ดูถูกกัน
อ่ะแล้ววันนี้แล้วแล้วเรียนไปเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนยังไงบ้างที่เรียนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคลิปหนึ่ง.
ดี